ในปัจจุบันที่มีผู้คนต่างเคร่งเครียดกับการทำงาน การได้ท่องเที่ยวซึมซับบรรยากาศดีๆ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งที่สามารถเติมเต็มความสุขให้กับเราได้ ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกหลากหลายแนวแล้ว ยังเดินทางสะดวก เพราะอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ และสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่เราจะขอแนะนำนั่นก็คือท่าฉลอมครับ ที่นี่นะครับถือเป็นจุดกำเนิดของเมืองสมุทรสาคร มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เพราะเป็นเมืองท่าแห่งการค้าขายมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งนอกจากเราจะสามารถซึมซับมนต์เสน่ห์แห่งอดีตได้แล้ว เรายังสามารถนั่งรถสำล้อถีบ ชมบรรยากาศเมืองท่าฉลอม ไปพร้อมกับการแวะถ่ายรูปกับสตรีทอาร์ตที่อยู่ตามแนวถนนได้ด้วยครับ จากท่าฉลอมนะครับ นั่งเรือใบตองข้ามแม่น้ำท่าจีน ไปที่วัดโกรกกราก วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องความแปลก เพราะที่นี่มีพระพุทธรูปสวมแว่นดำ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ แต่ความแปลกนี้มีที่มานะครับ เนื่องจากในอดีตบริเวณรอบวัดแห่งนี้เกิดโรคตาแดงระบาด จนมีผู้ป่วยรายหนึ่ง ได้มาจุดธูปสักการะขอพร ปรากฏว่าเพียงสามวัน โรคตาแดงหายสนิท จนความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ ผู้คนที่มาบนบานศาลกล่าว จึงได้นำแว่นตาดำมาสวมใส่ให้องค์พระประธาน นับเป็นอันซีนสมุทรสาครเลยก็ว่าได้ นอกจากวัดโกรกกรากแล้ว สมุทรสาครยังมีวัดที่ควรค่าแก่การมาทำบุญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือวัดน่วมกานนท์ครับ ที่นี่มีพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร และใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศให้สักการะกันด้วยครับ แต่เรื่องอันซีนไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะสมุทรสาครยังมีสถานที่อันซีนอย่างศาลาพุทธมหาสมุทร วิหารกลางน้ำที่มีพระประธานองค์ใหญ่ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชากันด้วยล่ะครับ หากเที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วแวะพักดื่มเครื่องดื่มที่คาเฟ่ให้ชื่นใจกันก่อนครับ โดยจังหวัดสมุทรสาครมีคาเฟ่หลากหลายสไตล์ ทั้งแนววินเทจ แนวลอฟต์ แนวมินิมอล หรือบรรยากาศบ้านสวน ให้ทุกคนได้เลือกพักผ่อนตามสไตล์ที่ชอบได้เลยล่ะครับ แต่ก่อนกลับนะครับ ต้องไม่พลาดที่จะแวะชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน สุดแสนโรแมนติก ที่สะพานแดง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสมุทรสาคร ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับสถานที่ที่หลินได้พาไปชมในวันนี้ และแน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายสถานที่ที่รอทุกคนได้มาสัมผัส แล้วคุณจะหลงรักสมุทรสาครเหมือนที่หลินรักค่ะ